อ่าพร้อมแล้วครับเอา music มา เออเออเออ วันนี้เรามีหลายนะครับหลายพวงท่านะครับลีลานะครับทุกๆนะครับ จะมีนะครับลิกินนะครับ ชาชาชานะครับตะลุงนะครับและระวงมาตรฐานเออ
ต้องแอบมองมองคนมีเมียถ้าโสดใจเสีย
วันนี้นะครับโชว์ทางใจนะครับ
ก่อนใคร
โดยพี่น้องหมู่ที่หนึ่งกูเสือนะครับรวมใจสามัคคี
ของพี่ไม่น่าจะมีเมียไว้หากคิดจะมีเมียใหม่มองคนใกล้ๆก่อนนะ ต้องแอบมองตอนเจ้าของก็ไม่มาทำโลเข้มเต็มตาตอนภรรยาเขาเผลอ แค่แค่นึกถึงตัวเธอแอบมองก็จนเหม่อใจวิวรักสิ้นแล้วต้องแอบดูเพราะน้องหนูเขามีโดดเด่นดูดีเป็นสามีเขาซะแล้วหมดรสหวานไปเป็นน้ำตาลคนแก้วมีเมียเสียแล้วแค่มองหมดความหมาย ต้องแอบมองเพราะเจ้าของเขามีเป็นดอกไม้ไร้สีมองเห็นและใจหายเสียดายแท้ได้แค่เสียดายแอบเป็นชู้ทางใจเขาทำได้แค่มอง ต้องแอบมองมองคนมีเมียถ้าโสดใจเสียจะขอเคลียร์ก่อนใคร ของพี่ไม่น่าจะมีเมียไว้หากคิดจะมีเมียใหม่มองคนใกล้ๆก่อนนะ ต้องแอบมองตอนเจ้าของก็ไม่มาทำโลเข้มเต็มตาตอนภรรยาเขาเผลอ แค่แค่นึกถึงตัวเธอแอบมองก็จนเหม่อใจวิวรักสิ้นแล้วต้องแอบดูเพราะน้องหนูเขามีโดดเด่นดูดีเป็นสามีเขาซะแล้วหมดรสหวานไปเป็นน้ำตาลคนแก้วมีเมียเสียแล้วแค่ มองหมดความหมายต้องแอบมองเพราะเจ้าของเขามีเป็นดอกไม้ไร้สี มองเห็นและใจหาย เสียดายแท้ได้แค่เสียดาย แอบเป็นชู้ทางใจเราทำได้แค่มอง